ถ้ามันง่อยได้วะ
Frost Grenade อยู่ไหนวะ ต้องใช้ Frost Grenade ก่อนเลือดเยอะจังเลย มันไม่ใช่ร่างพิเศษอ่ะ มันก็ไม่น่าตังเยอะนะ ไปตายละ อี
เท่าไหร่สิบเจ็ด
ได้เท่าไหร่เองเจ็ดดูดิโอ้ได้หมื่นหมื่นเจ็ดเองโอ้โห น้อยกว่ามังกรอีกนะ จะได้บอสตอนเนี้ย
ไอ้หกเจ็ดธรรมดาเอ้ยไม่ดูง่อยแปลกๆเลยอะ แต่แม่งครั้งนี้ก่อนหกเจ็ดแม่งคูณเป็นแสนอ่ะ
มันไอ้นั่นไงมันสปมัน
อ้อม
spawn ตอนมีอีเวนต์พวก upside down กับลาวา แต่รอบนี้มัน spawn แบบเปล่าๆเลย
ตอนมีวิเท
มันไม่ spawn พร้อมอีเวนต์อ่ะ
ที่อะไรเลยมันมีคูณด้วยมันมีคูณนะมันมัน
เออ
ได้ของดี
รอดูว่าตอนสิบนาทีเขาจะแบบโหดๆไหม เพราะตอนนี้มันเหลือยี่สิบเก้านาทีไงได้อยู่
เอ้ย
อุ้ย Underworld เอ้ยไม่แย่ไม่แย่ ชิรูบิโนอีกสี่นาที ได้เห็ดเหรอ เห็ดฟรี
แต่คือกูอยากพวกกูอยากได้ mango อะ โกคือโง่ mango มะม่วง
แบบมันยังไม่อัปเดต
โกคือโง่ mango มะม่วง
ไอ้ตรงนั้นเขาเพิ่มอะไรมา มีกระจกด้วย ดูดิ มีกระจกอยู่ตรงวันอันเบิ่มเลย
รู้สึกเหมือนจะเป็นที่เขา spoil มาจะเป็นคุกนะ
หรอ ตอนตอนนี้มันอัปเดตมาตั้งแต่รอบที่แล้วที่เป็นบอกว่าบอสอะตอนแรกกูก็นึกว่าเป็นลานบอสอีก ไปไม่ได้ มีแบบมีประตูเลโก้อยู่ตรงนั้น
นี่เฮียอะไรอะอันนั้นเฮียอะไรอะ
What the
เฮ้ยมึงตลกเหรอเฮ้ยมึงตลกเหรอเฮ้ยมึงตลกเหรอมึงตลกเหรอตัวมันใหญ่เลยวะ
ตัว ตัวมันตัวมันใหญ่จังอะ ตาตาตายไปแล้วไหนดูเอ๊ะ เอากูไม่ได้มันเป็น mythic อะกูขายทิ้งไปแล้ว
หนึ่งพันเนี่ยโคกระจอกอ่ะ
กูขายทิ้ง ไอเห็ดมายัง สต็อกไอ้สองนาทีโอเค
เอา
งั้นกูซื้อช่องก่อนแล้วกัน ร้อยห้าสิบล้านครบละ เออเอยได้อยู่นะเนี่ย Secret Underworld ก็สองหมื่นเลยนะแพงอยู่แพงอยู่ วัวมะเขือเทศ <laughs> ติด frozen เฮ้ย ดูโง่จังเลย เห็ดมานะ ซื้อละ
หรอ
ตะกี้กูฟิวได้สามหมื่นก็คุ้มอยู่ตัวนี้ ไม่แย่
มันไม่คูณรักให้กูอ่ะ
อืมทำใจแล้วกัน สามพันพันหกก็ขายทิ้ง ปลูกเห็ดดีกว่า
แอดมินทำห่ากันอยู่วะเนี่ย
อีกยี่สิบนาทีรอก่อน นานอยู่ ไม่มีอะไรดีๆออกมาเลยอ่ะกูอยากได้ตัวที่มันแพงกว่ามังกรอ่ะเพราะมังกรมันสองหมื่นกว่า
ไอ abuse admin
I will stock every single seed โอ้ไม่แย่นะ ทุกอันเลยเหรอ มันก็ซื้อให้หมดดิ มันก็รีตอนอัปเดตพอดีดิ อีกยี่สิบนาทีอะ รีไอ้ bucket สักร้อยอันได้ไหมเนี่ยอยากได้อะ
ไม่ได้ทำนะตอนนี้เขาไม่เอาอะไรเลย รักก็ไม่คูณ
อืม
เอ้ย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 
เอ้ยมาเตโอ ไอ้กี่บาทตัวนี้ มันตัวใหญ่เฉยๆอะ มาเตโอไหนดูดิ ตัวเลือดแสนห้านี่วะ ไหนดูดิมาเตโอเนี่ย
ห้าพัน
เออน้อยจัง
ห้าพัน
มันน้อยอ่ะ ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
แล้วมันทีโพสใส่มือเลยนะ
กูต้องการสองหมื่นขึ้นอ่ะ
เป็นอีเวนท์ที่ L ที่สุดที่เคยเจอมาแล้วอะ
เอา Secret Egg ที่ติด mutate อะถ้า Secret Egg เปล่าๆไม่ต้องเอามานะ Secret Egg เปล่าๆมันถูกมากเลยนะราคามันอะ มันไม่แพงเลย ไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำมั้งตัว Secret เปล่าๆ normal Secret Egg โอ้โห
เอ้ย
normal ไม่ต้องหวังหรอก
normal
แต่ถ้ามันติดเป็นตัวใหญ่ก็ดีแหละ ไหนดูซิได้ตัวอะไร
แค่ตัวใหญ่เฉยๆอ่ะ
มา มันจะติดตัวใหญ่ไหมตอนเราจะเปิด ไม่น่าติดอ่ะ
ไม่ไม่ติด
<laughs> มันไม่ติดอ่ะ
โคตรปัญญาอ่อน
โอ้พันเก้า
โคตรปัญ
โห
โคตรปัญญาอ่อน
มาทำไมเนี่ย ไม่ดีเลย ถ้าเซิร์ฟมันสักคูณคูณสี่อ่ะน่าจะได้ของดีอยู่นะ
เออเนี่ยคอมเมนต์เอลบอลลิงอ่ะ
เขาคอมเมนต์กันตรงไหน
ไอ้เหี้ยจะเล่า
แต่เราแชท มันแชทไม่โหลดเลย
เออ
L L O O L เออ L admin abuse
อีเมลโคตร เออ
พิมพ์เลย
อีเมลไม่โคตรแอลอ่ะ
Big L ก็ยังมีคนที่บอก W นะ กูว่าคนที่บอก W อ่ะน่าน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เว้ย
เด็กน้อย
ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ถึงจะว้าวกับตัวพวกเนี้ยแต่คนที่เป็นผู้เล่นเก่าที่มัน rebirth ตันแล้วอ่ะมันไม่ happy หรอก เพราะตัวมันถูกทุกวันเลย
อืม
เอ้ยอีกสองนาทีว่ะโอเคโอเค ถ้าเพิ่ม luck เรามาพร้อมกับอีเวนต์ก็ดีนะ มา luck เปล่าๆมันก็ ยังยังไงอยู่
โอ้คุณรักคูณแปดเลย
เอ้ยเยี่ยมเยี่ยม คูณแปด for everyone คูณแปดตอนฟิลด้วยแม่เดี๋ยวไปฟิลสักตัวดิ โอ้กูได้เห็ดอันใหญ่อยู่นะเห็ด damage สองหมื่น มีตัวแพงกว่านี้ยังก็ยังอ่ะมังกรยังแพงสุดอยู่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ นี่คูณแปดจริงไหมน่ะ
ในบ้านนี่อ่ะ บ้านโฟเซน
ทำไมกูไม่ทำไมกูไม่กูไม่เห็นมีอะไรดีๆหรอวะ
ถ้ามันมันคูณแปดอะแล้วมันจะมีหนูโผล่มาอีกวะ
กูไม่มีนะอย่างต่ำกูคือ epic นะแล้วก็ขึ้นไปหมดเลย epic legend godly
เออ
โอ้ยเดี๋ยวดูดิเจ็ดร้อยเองเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เออ โอ้โหกาเลย
ถังน้ำคูณห้ามาดิ ได้อยู่แหละ กูจะ W มากนะถ้ามึงรีถังน้ำมาหนึ่งร้อยถังอะ
ทุกคนจะบิวเลยมึง
ทุกคนจะพิมพ์ happy ไว้
ทุกคนจะไม่พิมพ์
แม่งถัง
L ใส่มึงต่อไป
เออ มึงไม่ spawn มึงก็รีถังน้ำก็ได้นะเอาไว้ปลูกพืช
มีอะไรดีๆออกมาหรืออย่าง อ๋อ ถ้ามัน spawn โง่ๆมาไม่ต้องไม่ต้อง spawn นะ ไม่ประโยชน์เลยอ่ะ
spawn ตอนมีอีเวนต์ได้ไหมอะ ฟริโกคาเมโล เหมือนว่าไอ้ประตูมันจะตันที่สิบห้านะรักอะประตูมันตันแล้วของกูอะ มันบวกได้แค่นี้เองอะไม่ไม่เอาสักยี่สิบวะ จะได้เยอะๆหน่อย กูยังไม่ได้ตัวที่แพงกว่ามังกรอีกอะ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ตัวที่แพงกว่ามังกรตอนมี Admin Abuse ก็ ถือว่า L นะเพราะมังกรมันฟาร์มได้เรื่อยๆเว้ย normal หกเจ็ด O O L L L big L big L สัส
เออโอ้โห ไม่แก้วไม่แก้วตัวตลกไอ้เหี้ยตัวตลก
พิมพ์เลย big L
ตัวตลกไอ้เหี้ยอีเวนต์ตัวตลก
เอามาทำไม มันไม่เก่ง
ตัวตลกตัวตลกตัวตลก
มันไม่โหดเลยนะ ได้หมื่นเดียวเอง
เออ
เหตุมาเหตุมา
ข้างเรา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 
ซื้อเลย Huge Dragon for everyone เอามาดิเอา
ยูชากอน
rainbow ด้วยนะถ้าไม่ติด
เอ่อ
rainbow ก็ไม่ต้องเอามาหรอก
เอาเอาใจกันติกมาดิ
แต่รอบนี้รู้สึกว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Admin Abuse เนี่ย เอานี่ไงแมง mango mango มาละ
ไม่ enjoy สักนิด
ต่อไปใช้อะไรฟริโกคาเมโลได้ยังเนี่ย ไม่ได้ละ แกง อันนี้ มาดุงมาดุงมาดุงขอมาดุงหน่อยใส่เข้าไป พิซซ่า พิซซ่านี่ พิซซ่ามัน secret ไม่ใช่เหรอวะ พิซซ่า เออพิซซ่าโอ้โหเอา secret เลยเหรอ มัน เอาของยากนะเนี่ย
รอนหนักนะ
แม่งเอ้ย
แต่โคโคนัทซีน่าเอาอยู่แล้วเนี่ยนะโคนัทซี
เอาพิซซ่าเลย สปอนเมื่อไหร่เนี่ยพิซซ่า งั้นปิดที่เหลือแล้วกัน
สปอนกี่โมง
แล้วก็ขายทิ้งเลย เออ กูว่าเกมพังหมดแล้วหมดแล้วกูกดหาเมล็ดพันธุ์เลย มันขึ้น Frost Grenade ให้กู
อืมเพราะ ไม่ใช่มันเพราะเพราะเกิด
ทำไม Frost Grenade ไปอยู่หมวดเดียวกับเมล็ดพืชวะ สุดท้าย admin abuse รอบนี้ก็ไม่ได้ดีๆเลย
โง่
ค่อนค่อนข้างไม่ดี
อะไร
มังกรก็ยังดีสุดอยู่ดี